พี่จ๋าน้องขอถามแด่น้องมีแฟนเบลเยียมเออเจอฝรั่งเบลเยียมน้องเฮ็ดงานบาร์อยู่พัทยาว่าซั่น อันมาอยู่นำสามเดือน เออมาอยู่นำสามเดือนแล้วก็เป็นครั้งแรกเจอกัน อ่าเกิดน้องท้องว่าซั่นอืมบอกเขาเขาก็เว้าดีหุยเป็นความหวังว่ากลับมาบ้านอีรับผิดชอบลูกเต้าว่าซั่นอืมถ้าคลอดอีส่งเงินให้แต่พอเขากลับมา เขาบอกเลยอืมติดต่อบ่ได้ นะส่งรูปมาให้ยายจ๋ายายจ๋าก็ซอยบ่ได้ละเด้อเบลเยียมกว้างขวางพี่น้องเอ๋ยนะคะเนาะสิเก็บลูกไว้หรือสิเฮ็ดจังใดซั่นพี่ว่าซั่นอันนี้หากะรู้ว่าท้องเดือนอ่าเข้าสองเดือนว่าซั่นอันแล้วก็เลยถามว่าคือปล่อยให้ท้องในเมื่อเราทำงานบาร์นึกสั่งใดสิเอาลูกจับเขาตีฝรั่งเดี๋ยวนี้ก็บ่โง่เด้อนะคะ เนาะใส่ว่าฝรั่งสิรับผิดชอบกันทุกคนบางทีเราบ่รู้เลยว่าทางนี้เขามีอย่างที่รับผิดชอบตัวเองได้บ่นะคะ ก็ตอนนั้นก็บ่ได้คิดน้องลืมกินยาว่าซั่นแล้วก็เออบ่เคยไปอยู่กับฝรั่งใดโดนอันนี้อยู่ตั้งสามเดือนเนาะว่าซั่นตั้งสามเดือนก็นึกว่าเขาฮักเฮาแท้อยู่กับเฮาแท้ อืมอยู่ด้วยกันก็เฮฮานะคะวัยรุ่นห่างกันสี่ปีพี่จ๋าฉันเที่ยวกินก็เคยบ่ทะเลาะกันเลย อ่าบอกท้องเขาก็ดีใจเขาก็บอกว่าฉันรับผิดชอบเรื่องลูกเออเนาะก็ดีใจแต่พอกลับมาแล้วปิดเฟซปิดทุกสายว่าซั่น โอ้ยเนาะอืมเฮาบ่ฮู้หรอกว่าเขาคิดยังไงทางหลังเนาะการที่เฮายังทำงาน อ่าบาร์อยู่แล้วอีกอย่างนึงก็เจอกันเป็นครั้งแรกนะคะนี่ล่ะในสิ่งที่ความคิดของเฮาเนาะ บุญวาสนาเด้ถ้าเจอคนรับผิดชอบก็โชคดีไปถ้าเจอบ่คนรับผิดชอบก็เจ็บปวดแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยอืมในเมื่อมันเจ็บแล้วก็ต้องลุกขึ้นสู้ลุกขึ้นตั้งใจยอมรับสภาพความเป็นจริงที่มันผิดพลาดเจ้าของนะคะแล้วก็สู้ต่อไปถ้าคิดจะเดินสายฝอ ท้องก็ยังน้อยอยู่เออนะจีบผู้บ่าวไป <laughs> เนาะเว้าตรงๆพูดตรงๆบางทีฝรั่งบางคนเขาบ่มีลูกเกิดอยากได้ลูกกับเฮามันก็บ่แน่หรือว่าสิมาท่าเบลเยียมผู้บ่าวคนนี้เมื่อใดมันสิหวนกลับมาเนาะเมื่อใดมันนึกได้เมื่อใดมันหั่นเออมันฮักเฮาแท้บ่อืมก็ย้อนมันบ่ฮักหรือมันบ่อยากรับผิดชอบหรือมันรับผิดชอบบ่ได้มันจังติดบล็อกเฮาไปเนาะ อ่าเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะเนาะฝากส่งถึงสาวๆนะคะถ้าบ่มั่นใจอย่าสู้ฟ้าวปล่อยให้ท้องโดยเด็ดขาดเนาะคนรับผิดชอบก็โชคดีไปถ้าคนเจอคนแบบนี้ ยากเด้อเฮาสิมารออ่าอย่างก็ตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วส่งสถานทูตแต่ไปค้นหาคนที่ติมันสิเจอบ่ล่ะเบลเยียมก็บ่ใช่แคบๆเด้อโอ้ยเสียเวลาลูกเฮาเลี้ยงเอา สู้ๆเนาะ